โอ้โห อารมณ์ดีครับ นมเปี๊ยะเอ้ย มาอาบแดดกันนะครับ มาหมดเลย <laughs> ที่ไม่พอนะฮะ นี่แบ่งกัน ว้ายนั่งสลอนเลย อาจิ้ม
ดูตัวพองเลย
ใครหลบแดดออกมาเลย <laughs> เขาแฮปปี้นะครับ นี่ วิ่งใหญ่เลย ดูดูดู
ดูน้องพองดิพองตัวใหญ่มากเลย
<laughs> น้องเนยดูเหมือนหมีน้อยเลยลูก
พองตัวเบลอเลย
<laughs> ดูหน้าดิ เนยขาไม่ได้ลูก
รู้แล้วเหมือนอะไรเหมือนปลาปลากระเป้าที่เวลาพองอะ
ไอ้อ้วนเอ้ย
ตลก
ไหนคุณหนูเคฟล่ะพองไหม
ดูดูขาน้อยๆนะปีนเก่งแท
ดูดูดูเดี๋ยว้นี้มันไม่กลัวอะไรแล้วนะ นี่มึงคนสวย ติมครับติมไม่พองเหรอ
พองติมพองแต่ตรงพุง
มีทัว นู่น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 มาแล้ว ขนมปังวิ่งใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาหญ้าทัดหัวไว้ทำไม
<laughs> ไปลื้อมา โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง พามาอาบแดดบ้างนะ เพราะว่า อากาศชื้นมาก เอือมกระต่าย <laughs> น้องปังเอ้ย น้องปังขา อ่ะหนุ่มปังขา พี่กี้
กี้นั่งอาบแดดยังลูก
เฝ้าน้องเหรอ โอ้ยเขาจุ๊บกันด้วยนะ เหม็นเด็กว่ะ
ดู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 เคฟดูเคฟความดื้อ
วิ่ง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  ดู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  ดูโอ้รับนี่นะอายุเจ็ดปีกับห้าเดือนนะ ดูตัวเท่ากันเลย ห้าเดือนอะไรเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลยหนูเคฟ อ๋อหนูอายุเจ็ดขวบแล้วเหรอ ปีหน้าก็แปดขวบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
พอออกแดดเห็นชัดเลยนะที่ตา
อืม ตาเขาก็จะเริ่มแบบ
ไหนนับตังค์
เหมือนเป็นต้อ
นับตังเอ้ย นับตัง ไหนแม่ขอดูข้างหนึ่งหน่อยลูก
นี่ถ้าเด็กๆมันก็จะตาใสๆอย่างเงี้ยเนาะ
ข้างนี้เป็นน้อยกว่าข้างนี้ โอ้ตังเอ้ยอารับตังเอ้ย น้องเนยเอ้ยพองแบบยิ่งใหญ่มาก
น้องเนย โอ้โห โอ้โห นี่ครับผมจะไปทีมชาติครับ โอ้โห
วิ่งไปดวงจันทร์ละ
ดูดูดูล้อจะหลุดออกมาไหมน่ะเปียะเบาๆ
ต้องหาซื้อไอ้นี่ให้เปียใหม่แล้วอะ
ใครรับทำมั่ง เอาใหญ่ๆหน่อยเปียะมันตัวใหญ่
เออตัวติดแล้วอะตอนนี้หาของไม่ได้เลย
ให้ตากแดดไป จะได้แข็งแรง พวกนี้ด้วย ไปแล้ว